มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หาดจอมเทียนแบบใหม่ นึกว่าอยู่ชายหาดไมอามี่ค่ะ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอ เผยภาพบรรยากาศ ชายหาดจอมเทียนแบบใหม่แบบสับไม่มีเตียงผ้าใบให้รกรุงรังอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการปูผ้านอนอาบแดดท่ามกลางนักท่องเที่ยว จากคลิปดังกล่าวนะคะทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ บางก็บอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นชายหาดไทย นึกว่าอยู่ต่างประเทศ เหมือนชายหาดไมอามี่ รัฐฟลอริดาเลยทีเดียวค่ะ เห็นแล้วอยากจะเก็บชุดว่ายน้ำใส่กระเป๋าแล้วก็สตาร์ทรถไปเที่ยวตอนนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย หาดจอมเทียนแบบใหม่ นึกว่าอยู่ชายหาดไมอามี่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ